ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วทิ้งไว้เพียงความมืดมิด และเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมทั่วป่าดงดิบจอมโหดเสือสมิงผู้ทรงพลังนั่งคุดคู้บนกิ่งไม้สูง ดวงตาสีทองเหลือบมองลงไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่เบื้องล่างแสงไฟจากบ้านเรือนกระจายอยู่เบาบางราวกับดวงดาวบนผืนดิน จอมโหดไม่ใช่เสือสมิงธรรมดามันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ด้วยความทะเยอทะยานและความปรารถนาในพลัง มันจึงแสวงหาความรู้จากหมอผีผู้ทรงวิทยาคม หลายสำนักจนกระทั่งได้ครอบครองวิชาอาคม ทั้งสายเวทมนต์ดำและคาถาต่างๆมากมาย ทำให้มันทรงอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าสัตว์ป่าใดๆ คืนนี้จอมโหดรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญบุญมี นายพรานผู้เก่งกล้า มีชื่อเสียงในด้านฝีมือการล่าสัตว์ และยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายเวท เพราะได้ศึกษาเล่าเรียนจากพระธุดงค์ผู้ทรงธรรมหลายรูปความสามารถของบุญมีเป็นที่หวั่นเกรงแม้แต่เหล่าภูตผีปีศาจก็ยังต้องเกรงขาม จอมโหดหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วป่าบุญมีบุญมี ฉันรอเจ้ามานานแล้ว มันกระโดดลงจากต้นไม้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์รูปงามมีดวงตาสีทองเหลือบแวววาวดูลึกลับน่าเกรงขาม บุญมีปรากฏตัวขึ้นเขาสวมชุดพรานมีมีดพระและเครื่องรางของขลังหลายชิ้น ติดตัวดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นจอมโหดคืนนี้เจ้าจะต้องจบลงที่มือข้า การต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสองใช้เวทมนต์คาถาและฝีมือการต่อสู้ที่หาใครเทียบไม่ได้ป่าดงดิบสั่นสะเทือนไปด้วยพลังที่ทรงอานุภาพจอมโหดใช้มนต์ดำปล่อยพลังงานสีดำมืดมนปกคลุมพื้นที่พยายามโจมตีบุญมี บุญมีใช้วิชาอาคมจากพระธุดงค์สร้างกำแพงพลังงานสีทองอารามปกป้องตัวเองและตอบโต้ด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังไม่น้อยกว่าจอมโหด การต่อสู้กินเวลานานหลายชั่วโมง ทั้งสองต่างใช้พลังอย่างเต็มที่ต้นไม้หักโค่นพื้นดินสั่นคลอนสัตว์ป่าต่างแตกตื่นหนีไปหมด ในที่สุดบุญมีก็ใช้คาถาสุดยอดของตนเองปลดปล่อยพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมาจากพระธุดงค์พลังงานสีทองส่องสว่างทั่วป่าทำให้มนต์ดำของจอมโหดค่อยๆสลายไป จอมโหดหมดแรงและพลังมัน พ่ายแพ้ต่อบุญมีร่างกาย ของมัน กลับคืนสู่สภาพเดิม คือเสือสมิงที่หมดเรี่ยวแรง บุญมีไม่ได้ฆ่าจอมโหดเขารู้ ว่าจอมโหดเคยเป็นมนุษย์ มาก่อนเขาเพียงแต่ทำให้จอมโหดกลับไปใช้ชีวิต ในป่าอย่างสงบและไม่ทำร้ายใครอีก ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมทั่วป่าดงดิบจอมโหดเสือสมิงผู้ทรงพลังนั่งคุดคู้บนกิ่งไม้สูง ดวงตาสีทองเหลือบมองลงไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่เบื้องล่างแสงไฟจากบ้านเรือนกระจายอยู่เบาบางราวกับดวงดาวบนผืนดิน จอมโหดไม่ใช่เสือสมิงธรรมดามันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ด้วยความทะเยอทะยานและความปรารถนาในพลัง มันจึงแสวงหาความรู้จากหมอผีผู้ทรงวิทยาคมหลายสำนักจนกระทั่งได้ครอบครองวิชาอาคมทั้งสายเวทมนต์ดำและคาถาต่างๆมากมาย ทำให้มันทรงอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าสัตว์ป่าใดๆ คืนนี้จอมโหดรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญบุญมี นายพรานผู้เก่งกล้า มีชื่อเสียงในด้านฝีมือการล่าสัตว์ และยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวท เพราะได้ศึกษาเล่าเรียนจากพระธุดงค์ผู้ทรงธรรมหลายรูปความสามารถของบุญมีเป็นที่หวั่นเกรงแม้แต่เหล่าภูตผีปีศาจก็ยังต้องเกรงขาม จอมโหดหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วป่าบุญมีบุญมี ฉันรอเจ้ามานานแล้ว มันกระโดดลงจากต้นไม้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์รูปงามมีดวงตาสีทองเหลือบแวววาวดูลึกลับน่าเกรงขาม บุญมีปรากฏตัวขึ้นเขาสวมชุดพรานมีมีดพระและเครื่องรางของขลังหลายชิ้น ติดตัวดวงตาของเขาฉายแววเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นจอมโหดคืนนี้เจ้าจะต้องจบลงที่มือข้า การต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสองใช้เวทมนต์คาถาและฝีมือการต่อสู้ที่หาใครเทียบไม่ได้ป่าดงดิบสั่นสะเทือนไปด้วยพลังที่ทรงอานุภาพจอมโหดใช้มนต์ดำปล่อยพลังงานสีดำมืดมนปกคลุมพื้นที่พยายามโจมตีบุญมี บุญมีใช้วิชาอาคมจากพระธุดงค์สร้างกำแพงพลังงานสีทองอารามปกป้องตัวเองและตอบโต้ด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังไม่น้อยกว่าจอมโหด การต่อสู้กินเวลานานหลายชั่วโมง ทั้งสองต่างใช้พลังอย่างเต็มที่ต้นไม้หักโค่นพื้นดินสั่นคลอนสัตว์ป่าต่างแตกตื่นหนีไปหมด ในที่สุดบุญมีก็ใช้คาถาสุดยอดของตนเองปลดปล่อยพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมาจากพระธุดงค์พลังงานสีทองส่องสว่างทั่วป่าทำให้มนต์ดำของจอมโหดค่อยๆสลายไป จอมโหดหมดแรงและพลังมัน พ่ายแพ้ต่อบุญมีร่างกาย ของมัน กลับคืนสู่สภาพเดิม คือเสือสมิงที่หมดเรี่ยวแรง บุญมีไม่ได้ฆ่าจอมโหดเขารู้ ว่าจอมโหดเคยเป็นมนุษย์ มาก่อนเขาเพียงแต่ทำให้จอมโหดกลับไปใช้ชีวิต ในป่าอย่างสงบและไม่ทำร้ายใครอีก ดวงอาทิตย์